มิลาดไป ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
เพียงแค่สั่งครับเพียงแค่สั่งบอกเลยเพียงแค่สั่ง
บอกคนดีก่อนนอน โดยเฉพาะไอ้
ต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้วผบมันเยอะผบมันเยอะ
สวย
สวยขึ้นทัน
ยิงให้หมดยิงให้หมด ยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมดยิง
ตำรวจเข้าไปข้างในรวมตำรวจเข้าไปข้างในเอาตำรวจ
เฮ้ยเข้าไปห้องในเข้าไป
เอาตำรวจไปข้างในเอาตำรวจข้างในให้หมด
ขับชนเลยเหรอ
ให้หมดเอาตำรวจเข้ามาข้างในให้หมดเราได้ตำรวจแล้ว
มาแล้วเว้ย
มาดิไอ้นี่เซฮายไม่ใช่หรอ
มาดิมาดิ
ไม่ใช่
นี่ใครอ่ะ
น่าพี่เจ๋งว่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เจ๋ง
คนที่โดนล็อกไม่ใช่หรอ เข้าไปข้างในเลย
คุณใจมาเข้าไปข้างในเลย
ผมอยากจะเปิดเพลงนี้ให้ฟัง
ผมมันเข้าข้างในหมดเลยเข้ามาหมด
ตำรวจก็ไม่เท่าไหร่
พวกที่เหลือโดนอยู่ไหม
ลงมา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 
ตำรวจลงมา
ตำรวจมาต้องดันต้องดัน
ตำรวจตามมาแล้วครับตำรวจตามมา
ด้านในเลยด้านในเลยไปด้านในเลย
ใครเจ็บเข้าไปข้างในใครเจ็บเข้าข้างในแพนเพจ
ลุยลุยลุยเรื่องของเยอะ
เราดึงเลยเราดึงเลยเดี๋ยวเราเจรจาก่อน
เดี๋ยวพวกเรา
มาไม่ต้องไปสู้
ไอ้ตำรวจมันลงแล้วน่ะ
โอเคโอเค
ลงมามันยิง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 
เฮ้ย
เอาผบเท่านั้นแหละเอาผบแม่ง
ไปคนโดนจับไปข้างในคนโดนจับ
ไปลงลึกถอยลงลึกถอยลงลึกถอยลงลึก
กลับมา
กลับมาครับกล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 ับ
วิ่งไปถึงข้างบนเลยเฮีย
ไอ้สัตว์เอ้ย กูวิ่งยังไม่ถึงข้างบนเลย
ไปทุกคน
ไม่งั้นมันจะเอาเพื่อนเราไปหมดแล้วน่ะ
อะไรน้อง ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
แกเนี่ยมันเอาเพื่อนเรารวบหมดนะเว้ย
ข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างเดี๋ยวมันล็อกมือลง
มีใครไม่พลาดแผลหรอครับ
มาดิ มาดิเฮีย
ล็อกแล้วจะล็อก
ยิงอะไรอ่ะไอ้ลวด ยิงอะไร เอ้ยมันยิงทะลุกระจกได้เฮ้ยเอ้ย
ระวังระวัง เว้นระยะห่างอาจจะกระจกด้วยเลย
แอบข้างในแอบข้างในแอบข้างใน
ฮะเอากับเขาด้วยเหรอ <laughs> ไม่ได้เราชีวิตเราต้องเดือด
คุณพี่หญิงอนุญาตให้พูดครับเหลือกี่นาที
คือจะไม่มีเสียงปืนดันน้อง
ตัวผมไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ครับ
สวัสดีครับผมจกกครับ
ใครโดนล็อกเดินเข้าไปข้างในใครโดนล็อกเข้าไปข้างใน
คุณอาระวังยิงทะลุกระจกนะ taser กับลูกซอง
ไอฟิตอยู่แถวนี้ปะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ฟิตไม่อยู่
ของฟิตเอ้ยหายไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะโดนหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย เอาเพลงไหมเปิดให้ฟังทุกคน
ใจเย็นใจเย็น ไอสัตว์
อย่าเครียด
กูรอเอาไอ้เหี้ยเบคอนก่อนแล้ว
อย่าเข้มพี่อย่าเข้มใจเย็น
กูรอเอาไอ้เบคอนดีกว่าไอ้เหี้ยนี่ฮา เอาแม่งก่อน
นี่มีใครเจ็บไหม ไม่มีไม่มี
อย่าพึ่งนะ ค่อยๆค่อย
จะลงมาแล้วเด้อ
ๆค่อยๆค่อย
มาละมาละ
เฮ้ยมันยิงทะลุไอ้เหี้ยหลบไปหลบไปก่อน หลบไปก่อน
เอาหลังไป
save กระสุนด้วยนะ save กระสุนด้วยนะ
save กระสุนด้วยนะค่อยๆกิน
รอ
เยอะนะเขาเยอะมาก
เช็คเลยเช็คเลย
ตรงเสาข้างล่าง
เดี๋ยวผมเช็คทาง
ต้องมีคนกันประตู
ลงล่างแล้วหนึ่งลงล่างแล้วหนึ่ง
ไปครับ
เอาเสาเอาเสากูดู
บุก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 
แล้วต้องถอยขึ้นต้องถอยขึ้นต้องถอยขึ้นต้องถอย
ต้องถอยขึ้นถอยขึ้นก่อน
มาดิตำรวจหนีไปไหน
ขึ้นไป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 
ใครหันเยียนหน่อย
ใจเย็นใจเย็น โทษโทษเอาดิเอาตัวหลุดดิตีเอาตัวหลุด
กูเองล่ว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 ง
ตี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 
มันยังไม่ตายสวย
ถอยมาถอยมาถอยมาถอยถอย
ถอยคนดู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 
เอา
เล่นแม่งเลยตามาเลย
เฮ้ยมาดิ
มาดิ
นี่
มาลงมาลงมา
กาแม่
แจ็คแจ็ค
มา
ตำรวจอ่ะ
ต้องรีบต้องรีบ
กลับกลับกลั กลับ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 
ฟัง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 อย่าแย่งกันพูดอย่าแย่งกันพูดใจเย็นนะ
อย่าฟังอย่าฟังอย่าฟัง
เดี๋ยวกูขยี้ไว้เดี๋ยวกูขยี้
เฮ้ยอย่าฟังดิเฮ้ย
ขยี้ไว้ตัวหนึ่งค่อยๆลงกระบองลงกระบองลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นไปขึ้นไป
ฟังกระบองคนเดียวลง
กูไม่ฟังไม่ฟังอย่าฟัง
ไอเบลง
อย่าฟังไอ้เบอย่าลงมา
เอาเกงแดง
ต้องเอา
เอาไปต้องเอาเอา
ขึ้นมา
ขึ้นขึ้นขึ้นถอยขึ้นถอยขึ้นถอย
เอาไอ้เบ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 
เอาดิเอาดิ
ไปไปไปแตกล้มแล้วล้มตำรวจล้ม
ถมเลย
เอาดิ
ช้อน
มึงก็ลงมาดิช้อนแกงช้อนแกง
เฮ้ยเอาด้านบนเอาด้านบนด้านบนด้านบน
ใส่บนเลยใส่บนเลย
ไปสวยสวยเอาดิถอยถอยมา
อย่าขวางอย่าขวางอย่าขวาง
โอ้ยโทษ
อย่าขวาง
ช้อนแกงช้อนแกง
ถอยหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงยิง
เอาแม่งดิ
เอาเลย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 
ลงไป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 
ตัวท้าย
ไปลงไปลง
ด้านล่างลงลงลงดีหลุดเหรอไอ้ตัดหลุดเหรอ
ไป
เอาเอามันเอามัน
ตำรวจโพลิสมาดิมาดิโพลิสจับกูมากอะมึงอะฮะ
สวย
มึงยิงดิ
แล้วกูแค้นมากด้วย
กระทืบกระทืบกระทืบ
ไอ้บัตรซบ
ข้างบนข้างบนเหลือน้อยมากขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
ดันเลยดันดันเลยก็ได้ถ้ามันเหลือน้อยอ่ะดันเลย
ให้วิ่ง
ข้างบนเหลือน้อยข้างบนเหลือน้อยเดี๋ยวไปชุบก่อนเอาไปชุบก่อน
ลากเพื่อนไปชุบหน่อย
พอพอเอ้ยหลบมาเอาเพื่อนขึ้นเอาเพื่อนขึ้นกูยิงให้ไม่มีใครขึ้นได้หรอกกูยิงให้กูยิงให้
มาถอยมาถอยมา
เออกูยิงให้กูยิงให้เอาเพื่อนขึ้นไปเอาเพื่อนขึ้นไปชุบกูยิงให้
เอาคนนี้ก่อนก็ได้เอาไปชุบ
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
ไปช่วยไปช่วย
พี่วาย
ตรงนี้ไม่มีใครขึ้นได้ไปไปกูดูเองกูดูอยู่
ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา
ลงก่อนลงก่อนตอนนี้เราน้อย
ลงก่อนใจเย็นอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนมาแล้ววิ่งลงเชี่ยกูปั๊มกดผิด
เฮ้ยทุกคน
มันมีเอดีเอาเลยเอาเลยเอาเลย
วายเลขอะไร
มันนี่
มียาไหมอ่ะ
ใครอุ้มอันนี้ชุบยังอ่ะอันนี้ชุบยัง
ยังมันน่วงผมน่วง
โอเคโอเคโอเค
มันตรงนี้
เฮ้ยดูดีๆอย่ายิงมั่วซั่วดิ
ใครไม่มียาบ้างใครไม่มียาบ้าง
ผมไม่มียาพี่
ยิงแรงลวดยิงแรงลวด
เฮ้ยยามันจะหมดยามันจะหมดยามันจะหมดมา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 
ลวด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 โถมแล้วลวดโถมแล้ว
เฮ้ยเลือดเหลือน้อยแล้วพวกเราเลือดเหลือน้อยมากเลย
บ๊อบตีไปบ๊อบกูยิงอยู่บ๊อบตี
กู
บ๊อบตีไปบ๊อบตีไปตายตายตายแล้ว
ยากูมีทั้งตู้เซฟอะมาดิเฮ้ย
เอาค่อยๆค่อยๆ
ล่วงล่วงอยู่ล่วงอยู่ยิงซ้ำอยู่
คนเดียวคนเดียวตีทีนึงออกตีทีนึงออกตีทีนึงตีทีนึงออก
ไม่
ถอยมาถอยมาถอยมา
เอาเร็วเลยเอานี้ตัวหัวแดงนี่
สวยล่วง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 
ใจเย็นใจเย็นอย่า
โถมโถม
อย่ากิน
มึงโถมไปเลยมึงต่อยมันไปเลย
ขึ้นมา
ไปไม่ได้ไม่ได้ เลยไปเลย
เลยเอาให้หมดเอาให้หมด
เดี๋ยวกูวิ่ง
ยิงหน่อย
จะวิ่งแบบสวนกระแสจะวิ่งแบบสวนกระแสตำรวจเอ๋อเลยตอนเนี้ยวิ่งแบบสวนกระแส
ไอ้เบ้อย่าขวางไอ้ควายมึงจะวิ่งวนขวางมันเพื่ออะไร
ตัวหลุดตัวหลุด
เอายิงยิงยิง
ลงมาตีดิสัตว์
ไปไป
อย่าขวางเป้
ไอ้เบ้สัตว์กูเองกูมาแล้วไอ้เหี้ยเบ้
มันหนีแล้ว
กูมาดิสัตว์เบ้ กูมาดิสัตว์เบ้สัตว์มึงมาดิไอ้เหี้ยเบ้สัตว์
ไม่ได้ปักดิเหรอเฮ้ย
เอามันเอาเบ้เอาไอ้เบ้ก่อนเอาไอ้เบ้เอาไอ้เบ้เอาไอ้เบ้เนี่ย
ไม่อะไรเบคอนไม่อะไร
ไม่ได้ไม่ได้
กูลุกขึ้นมาดิกูลุกขึ้นมาดิควายมึงลุกขึ้นมาดิกระจอกดิลุกขึ้นมากระจอกไอ้เหี้ย
แก่ลามเหรอ ฮะโชว์เหรอ
ลุกขึ้นมากระจอกเบคอน
แก่ลามได้แก่ลามยาวทีเนี้ย
มูมันชื่อ
แก่ลามลุมเธอแก่ลาม
ไอ้ควาย
ไปไป
แล้วแก่ลามจบยาว
ชุบที่พี่ชุบชุบ
ใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์
ฮิลิงฮิลิง
ลุงปั๊มนี้
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ทีละคนใจเย็นไอ้สัตว์ทีละสัตว์ทีละคน
โอเคลุงท่านเหลืออีกปั๊มเพื่อนเลยปั๊มเพื่อนเลย
ไป
Healing for you friends.
มานี่เร็ว
Come on, come on.
เจ็บกูเจ็บไอ้สัตว์กูเจ็บไม่ไหวเจ็บไม่ไหวไอ้ชาเลิกกูละห้าไอ้ชาติไม่ไหวว่ะ
บอนโนคุมบัลลังก์สั่งการนะคนเนี้ย เออเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวพี่ ไม่กี่นอหรอกไอ้แค่
เฮ้ยกูไม่มียากูไม่มียา
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย
คุณไฮครับ เป็นไรเหรอเนี่ย
ไอ้สัตว์กูเอามีด กูเอามีดอีโตสับหัวมันได้ไหมเนี่ยมีดหมูเนี่ยไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ย
แยกเลยนะถ้าแยกได้แยกเลยครับแล้วก็อนุญาตให้พูดทุกคนนะคนสลบถอดเวลาด้วย
สวย
ตำรวจไอ้พวกเรา
ขึ้นมาดิ
ในนี้มีใครมีข้าวแผลไหม
ตำรวจมาตำรวจมาสวย เอ้า
ในนี้มีใครมีข้าวแผลไหม
เตรียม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 
ชุบชุบหน่อย
ทีชุบที
ชักเหิมเกิมเนี่ย
อุ้มไปก่อนดิอุ้มเขาไปก่อน
มันไม่ลงเราก็ไม่ขึ้นมันไม่ลงเราก็ไม่ขึ้น
ชุบหน่อยชุบหน่อย
มันเอ้ยอย่า
หมดยังไงเหี้ย
ไปไกลถอยมาถอยมาถอยมา
มาแล้ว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 แอบก่อน
แม่งจริงไหวไหวไหว
ก็เพลงหมดเลยนะ
เข้า
มันไม่ลงเราก็ไม่ขึ้นครับเข้ามาข้างในเลย
ลงเข้าในในดีกว่าในดีกว่า
มีมันลงมามีมันลงมามีมันลงมา
กูกดใต้
โถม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 
โถมลามก่อนเอาไอ้ลามก่อน
เอาแก่ลามก่อนเอาแก่ลามก่อนเอาแก่ลาม
เอาแกลามก่อน
แก่ลามก่อนแก่ลาม
พี่มาน้อง พี่ตามพี่มาน้อง
ไอ้ลูกซองอ่ะยิงมัน damage มันกระจายมึงดูด้วยมึงใจเย็นดิเวลายิงลูกซองไอ้สัตว์
จะล่วงแล้วแก่ลามหมดแล้วแก่ลามหมด
โดนโอ๊ย
แล้วไม่ไหวแล้วยิงกัน
โอ้ยเหี้ยตกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ตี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 
กูหงายท้องลงมาเลยไอ้สัตว์
ตายตรงนี้ตายหมดตายสี่
มา
ตายตาย
โทษโทษโทษโอ้ยโอ้ย
มึงมา
มึงมาดิ
อ่ะ
เฮ้ยว่า
โง่ทุบกันเองสัตว์
มึงโง่
ไม่ไงล่ะโง่ไม่ได้ไอ้เหี้ยโง่ไหมไอ้สัตว์
ลงข้างในลงข้างใน
ลุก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 
เชี่ยทางประเทศแม่งยังไม่ลงเลยไอ้สัตว์
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่ผมชุบพี่บาสไอ้พี่คีระอยู่ โง่ไหมล่ะพวกมึงอ่ะ
เชี่ยตำรวจอย่างเยอะ
ชุบ
บอสโนคิดไงครับ
ใครด่าไอ้สัตว์
เมื่อกี้ใครด่า
เหรอมึงเก่งเหรอไอ้เหี้ยมึงเก่งเหรอไอ้ควาย
หมู
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงอะหมูไอ้ควายเหี้ยไม่เท่าไหร่
หลายคนมากอ่ะ